สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับ แฟนบอลมีเฮครับ ข่าวดีของอาร์เซนอลนะ แฟนๆอาร์เซนอลนะครับ เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับนะอาร์เซนอล Fantastic News นะครับ ได้รายงานว่าอาร์เตต้าแย้มมานิดนึงนะครับว่าผู้เล่นมี การบาดเจ็บเนี่ยกลับมาหายและลงซ้อมได้แล้ว 1 คนนะครับ จะเป็นใครแล้วระหว่างเอ็นเคเทียกับซาลิบา ซึ่งตอนนี้อาร์เซนอลน่ะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 4 คนนะครับ นั่นก็คือ เอ็นเคเทีย ซาลิบา โทมิยาสึ แล้วก็เอลรีนี่นะครับนะ แต่เขาบอกว่าวันพรุ่งนี้มีนักเตะคนหนึ่งนะครับ ที่สามารถลงมาซ้อมได้แล้วนะครับนะ ก็ภาวนาให้เป็นซาลิบาเลยนะครับนะ เพราะตอนนี้ถ้าเป็นเอ็นเคเทียก็ดีถ้าเขาหายเจ็บนะครับ แต่ตอนนี้กองหน้าอาร์เซนอลค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกเยอะนะครับ เหลือกองหลังครับแดนหลังครับ ก็น่าจะภาวนาให้เป็นซาลิบาครับที่สามารถลงมา วอร์มแล้วก็มีชื่อเป็นตัวสำรองให้กับอาร์เซนอลใน นัดที่เจอกับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์นี้ให้ได้นะครับนะ ก็คอยดูกันนะครับว่าจะเป็นซาลิบาหรือไม่นะครับ หรือจะเป็นเอ็นเกเทียนะครับ อันนี้ก็ต้องคอยติดตามกันดูนะครับสำหรับแฟนๆอาร์เซนอลนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราต้องบุกไปเยือนหงแดงลิเวอร์พูลขอให้ 3 แต้มหรือก็ไม่แพ้กลับมานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ